มาคุยกับหนุ่มอ๋อมมากดีกว่าสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะปาร์ตี้วันนี้หนุกไหม
ก็ดีครับสนุกดีครับ คือผมก็สนใจในตัว
อืม
BlackBerry อยู่แล้ว ก็กำลังกำลังจะดูอยู่ครับ
ค่ะ ดูอยู่ทำไมถึงชอบอะคะ เพราะอะไร
คือจะว่าตามกระแสก็ว่าได้นะ คือผมคิดว่ามันเป็นการติดต่อที่ที่ง่ายแล้วก็สะดวก
อืม อืม
คือมันไม่ต้องมาคอยแบบหยิบโทรคือแบบสมมติเราทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็สามารถกดได้เลยครับ
ค่ะ อือฮึแล้วรูปทรงขนาดอะไรอย่างเงี้ยประทับใจไหม
ก็ก็ดีครับรุ่นใหม่ออกมานี่คือแบบบางลงไปเยอะแล้วก็มีการฟังก์ชันอะไรสะดวกมากขึ้นครับ
อืมอย่างนี้เห็นเพื่อนๆใช้เนี่ยเขาใช้แอปพลิเคชันอะไรแล้วเราอยากใช้ตามบ้าง
อันนี้อันนี้ผมอยู่ในขั้นตอนการศึกษาเรียนรู้ใช่เพราะว่าผมยังใหม่ในการกับเครื่อง
ศึกษาอยู่อ่า อืม
BlackBerry ตรงนี้มาก
แล้วดูอะไรเป็นสำคัญสำหรับ BlackBerry
ก็ยังศึกษาอยู่เหมือนกันครับครับยังหาความรู้อยู่
ยังศึกษาอยู่นะคะ อำว่าได้ใช้แน่นอนนะคะแน่นอนเห็นในวันนี้แล้วด้วยอ่ะเดี๋ยวให้ฝากอะไรถึงคนที่คิดจะดูอยู่ศึกษาอยู่เหมือนอ๋อมค่ะ
แน่นอนครับ ครับผม เอ่อผมคิดว่า BlackBerry เนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่ใช้ใช้งานง่ายแล้วก็มันมีอะไรหลายๆอย่างมีอินเทอร์เน็ตมีแชทคุยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่ามันเป็นโทรศัพท์ที่น่าใช้อย่างหนึ่งเลยครับ
นี่ศึกษาดีเนี่ยรู้ด้วยโอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ